ถั่วเน่าคืออะไร ถั่วเน่าเป็นอาหารพื้นเมืองชนิดหนึ่งของชาวล้านนา หรือทางภาคเหนือ ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นอาหารที่ได้จากวิธีการถนอมอาหาร ถั่วเน่าทำจากถั่วเหลืองที่ผ่านการต้มสุก หมักด้วยจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ จนมีกลิ่น สี รส และลักษณะเฉพาะตัว และปรุงรสด้วยเกลือ พริกย่างป่น ทิ้งไว้ สองถึงสาม วันจนมีกลิ่นและมีสีที่เปลี่ยนไปจากเดิม และมีรสชาติเค็ม ชาวล้านนาส่วนใหญ่จะใช้ถั่วเน่าแทนกะปิ ต้นกำเนิดของถั่วเน่า ถั่วเน่าจัดเป็นอาหารพื้นเมืองที่พัฒนามาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา บางคนเชื่อว่าถั่วเน่ามีต้นกำเนิดมาจากไทยใหญ่ ในอดีตถั่วเน่าเคยเป็นของบรรณาการอันทรงคุณค่า ที่พญาละครเจ้าเมืองลำปาง เคยเอาถั่วเน่าถวายเป็นบรรณาการแก่พญาแม่กุ แห่งเมืองนพบุรี เชียงใหม่ ทำให้เมืองละครไม่ถูกทัพเชียงใหม่และทัพเงี้ยวเมืองนาย เมืองเชียงทองตียึดเมือง เพราะพึงพอใจในรสชาติของถั่วเน่า ชาวพม่าก็รับประทานถั่วเน่าเรียกว่าแบโบ๊ะ โดยทำเป็นแผ่นๆใส่พริกป่น กัดกินมีรสชาติเผ็ด คนญี่ปุ่นยังมีอาหารพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่เรียกว่า นัตโตะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายถั่วเน่าของคนล้านนา นอกจากนี้ยังมีอาหารที่มีลักษณะคล้ายถั่วเน่าของชาวเนปาลและอินเดีย คือ คีเนมาและชุงกุกแจง เครื่องปรุงรสของประเทศเกาหลี คุณค่าทางโภชนาการ แน่นอนว่าถั่วเหลืองจะต้องมีคุณค่าทางโภชนาการอยู่แล้ว ได้แก่ หนึ่ง โปรตีน ช่วยสร้างเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ และยังมีสารอาหารย่อยสลายง่าย และสารอาหารอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งทางการแพทย์เชื่อว่ามีผลในการลดอัตราการเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ ใช้ลดความอ้วนและบำรุงสมองได้อีกด้วย สอง วิตามิน บี สอง ช่วยในการเจริญเติบโตอย่างเป็นปกติ ทำให้ผิวหนัง ลิ้น ตา มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง สาม วิตามิน บี สิบสอง ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ช่วยในการเจริญเติบโตของเด็ก นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่ได้จากส่วนผสมอีกมากมาย
ประวัติการทำถั่วเน่าแบบดั้งเดิม คนพื้นเมืองในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลิตและรับประทานถั่วเน่ามาแต่โบราณ พบว่าชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงสมัยก่อน มีวิธีการทำถั่วเน่าแบบง่ายๆ ดังนี้ ใส่เมล็ดถั่วเหลืองลงในกระบอกไม้ไผ่ เติมน้ำลงไป นำไปเผาไฟคล้ายกับการเผาข้าวหลาม จนเมล็ดถั่วสุก แล้วนำกระบอกไปแขวนไว้ สามถึงสี่ วัน เมล็ดถั่วจะกลายเป็นถั่วเน่า สามารถตักไปรับประทานได้นานหลายวัน แต่ในวันหลังๆ ถั่วเน่าจะมีรสขมและกลิ่นเหม็นขึ้นเรื่อยๆ คงเป็นเพราะการหมักตัวของเชื้อจุลินทรีย์ในกระบอกไม้ไผ่ แต่ชาวบ้านจะมีวิธีการทำถั่วเน่าเพื่อให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานหลายๆเดือน โดยที่กลิ่นรสของถั่วเน่าไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม คือการทำถั่วเน่าที่หมักแล้วให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง เรียกว่าการทำถั่วเน่าแคบ มีกระบวนการทำสามขั้นตอนคือ การต้ม การหมัก และการทำแผ่น ดังที่จะได้ชมต่อไปนี้ ขั้นตอนแรก การแช่และการต้มถั่ว ชาวบ้านจะใช้กระด้ง ฝัดและร่อนเมล็ดถั่วเหลือง เพื่อคัดเลือกเมล็ดที่เสียและสิ่งแปลกปลอมออกทิ้งไป การแช่ถั่ว นำเมล็ดถั่วเหลืองไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน การต้มถั่ว ล้างเมล็ดถั่วที่แช่ไว้ให้สะอาด แล้วนำไปต้ม นานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ต้มจนเมล็ดถั่วเปื่อย การหมักถั่วให้เป็นถั่วเน่าซา ใช้ใบไม้สักกรุในตะกร้าไม้ไผ่ ตักเมล็ดถั่วที่ต้มเปื่อยดีแล้ว และกำลังร้อนๆใส่ลงในตะกร้า ให้น้ำต้มถั่วไหลลอดตะกร้าทิ้งไป ปิดตะกร้าด้วยใบไม้สัก แล้วใช้ไม้สนขนาดเท่าตะเกียบหลายๆอัน เสียบเข้าไปในตะกร้า นำไปตั้งไว้ในที่ร่มมีแสงแดดส่อง เป็นเวลา สองถึงสาม วัน เพื่อให้เมล็ดถั่วหมักเป็นถั่วเน่า ลักษณะของถั่วเน่าซา หลังจากหมักได้เป็นเวลา สองถึงสาม วันแล้ว เมล็ดถั่วในตะกร้าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีเส้นใยสีขาวๆขึ้นเต็ม มีกลิ่นเฉพาะตัว ชาวบ้านเรียกชื่อว่าถั่วเน่าซา เมล็ดถั่วเน่าซาที่หมักได้ที่แล้ว จะมีลักษณะอ่อนนุ่มและเหนียวติดกัน ถ้าใช้ช้อนตักดูจะมีเส้นใยเหนียวๆติดช้อนขึ้นมา แสดงว่าพร้อมที่จะนำไปทำเป็นแผ่นถั่วเน่าได้แล้ว